ภิกษุทั้งหลาย ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลาย พึงรู้ผลแห่งการจำแนกทาน เหมือนอย่างเรารู้ไซ หากสัตว์เหล่านั้น ยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อน ก็จะไม่พึงบริโภค อนึ่งมลทินคือความตระหนี่ จะไม่พึงครอบงำจิต ของสัตว์เหล่านั้น แม้คำข้าว คือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้น จะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตาม ถ้าปฏิคาหกของพวกเขายังมีอยู่ หากสัตว์เหล่านั้น ยังไม่ได้แบ่งคำข้าว คำสุดท้าย แม้นั้นก็จะไม่บริโภค ภิกษุทั้งหลาย แต่เพราะสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทาน เหมือนอย่างเรารู้ ฉะนั้น สัตว์เหล่านั้น จึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภค อนึ่งมลทินคือความตระหนี่ จึงยังครอบงำจิต ของสัตว์เหล่านั้น เอวัง พระศาสดาก็ตรัสในเรื่องของ การให้ทานละความตระหนี่ก่อนบริโภค สาธุ